มันโตเร็วกว่าที่คิดนะครับเดือนแรกก็ล้านแรกเลย
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ย
<laughs> แล้วก็เป็นล้านหยวนด้วยไม่ใช่ล้านบาทนะครับ
ล้านหยวนด้วย
ต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยเราทำเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะโตเร็วขนาดนี้เนอะเราแค่เห็น pain point แล้ว เราก็ยังทำงานประจำอยู่ ตอนนั้นพี่ก็ยังทำงานประจำอยู่นะพี่ทำงานประจำอยู่ได้ประมาณครึ่งปี พี่ก็ออกมา <laughs> มาทำตัวนี้เต็มตัว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลับตังนะครับกับรายการนี้ลับดาวรับล้านตอนนี้ episode ที่ 6 แล้วนะครับวันนี้เราจะชวนกันมาพูดคุยถึงร้านแรกของผู้ชายคนนี้ครับคนที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้นะครับคือพี่เปียกนะครับคุณบุญชัยลิ่มอติบูลหลายคนเคยดูคลิปพี่เปียกมาแล้วนะในช่องผมก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่ได้รับความนิยมมากๆในฐานะนักธุรกิจคนไทยที่ไปประสบความสำเร็จที่ประเทศจีนนะครับจริงๆตอนนี้พี่เปียกก็มีธุรกิจทั้ง2ประเทศนะทั้งที่ไทยแล้วก็ที่จีนซึ่งพี่เปียกเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งในคนไทยที่เอาธุรกิจในไทยเนี่ยไปขยายที่จีนจนมียอดขายมหาศาลซึ่งหนึ่งในแบรนด์ที่พวกคุณอาจจะรู้จักก็คือแบรนด์
ครับผม
snailwhite นะครับตอนนั้นก็สร้างปรากฏการณ์ที่สินค้าไทยไปขายดีที่จีน
ครับ
ได้เนี่ยแล้วก็คนจีนมาไทยคือซื้อแต่ snailwhite กลับไปนะครับนั่นคือฝีมือของผู้ชายคนนี้ครับนี่คือพี่เปียกนะครับบุญชัยลิ่มอติบูลนะครับพี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ถ้าพูดถึงร้านแรกของพี่นะ ต้องบอกเลยว่าเกิดที่ประเทศจีน
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเท้าความนิดนึงพี่เปียกคือคนไทยแล้วไปเรียนจีนไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศจีน
อ๋อแล้วร้านแรกเกิดที่นั่นเลยโอ้ยอยากฟังอยากฟัง
ใช่ก็ พี่ไปเรียนสาขา MBA ที่ประเทศจีนนะครับ
ครับ
จากนั้นเนี่ยพอเรียนจบนะครับ ก็มีโอกาสได้ทำงานอยู่บริษัท Trust ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการเงิน พี่เรียนสาย
อืม
MBA Finance นะ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากตัวพี่เองเนี่ยเรียนสถาปัตย์มาก่อนนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยจบสถาปัตย์มา
อ๋อเหรอ
ก็เลยมีความรู้ด้านดีไซน์อยู่นะครับ ตอนนั้น ถือว่าเป็นงานอดิเรกเป็นงานอดิเรกคือเราทำเป็น ธุรกิจเล็กๆนะครับกับเพื่อนนะเพราะว่าเราเห็นโอกาสอันหนึ่งนะครับช่วงนั้นเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่จีน
อืม
property นะหรือว่าอสังหาเนี่ยกำลังเริ่มบูมนะครับ
ตอนนั้นประมาณปีไหนครับพี่เปียกครับ
ปี 2007 ครับช่วงนั้นเนี่ยหลายๆอย่างเรื่องอสังหาก็กำลังบูมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจีนในช่วงนั้นนะครับเขาซื้อสินทรัพย์นะอสังหาเนี่ยเพื่อลงทุนแปลว่าเขาต้องปล่อยเช่านะครับเราเจอ
อ่า ครับ อ่า
pain point อย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่ซื้อ อสังหาเพื่อลงทุนเนี่ยเขาอยากปล่อยเช่าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดห้องว่างมันจะเช่ายาก
อืม
ถ้าเกิดห้องมีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันจะเช่าง่าย
โอเค
นะครับโมเดลของพี่ที่ทำธุรกิจตอนนั้นเนี่ยพอดีมีเพื่อนที่เป็นคนจีนร่วมหุ้นกันนะเราก็ไปเปิดร้านเล็กๆนะอยู่ใต้คอนโดที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จ
โอเค อ๋อเปิดใต้คอนโดเลยเหรอ
เปิดใต้คอนโดเลยเขาจะมี commercial area ของที่จีนเนี่ยเขาจะมี commercial area อยู่ด้านล่างด้วย
ที่ไทยมีบ้างนิดหน่อยอ่าฮะ
มีบ้างใช่นะครับเราก็ไปเปิดร้านเล็กๆ แล้วเราเนี่ยก็ให้เซลล์ของตึกเนี่ยแหละนะครับเซลล์ที่ขายอสังหาเป็น partner กับเราเหมือนเป็น affiliate ให้เรา
อ๋อ
นะครับเราก็คือให้เขาช่วยดึงลูกค้าที่สมมติมาส่งมอบห้องนะก็พามาร้านเราเนี่ยถ้าเกิดมาที่ร้านเรานะเราสามารถตกแต่งให้คุณเสร็จภายในครึ่งเดือนนะคุณก็สามารถปล่อยเช่าได้เลยไม่ต้องมาปวดหัวไม่ต้องสมมติสั่งตู้สั่งเตียงถ้าเกิดเราไปสั่งเองใช่ไหมครับเราต้องมาคอยรับตอนต้องมาเปิดประตูให้เขามาติดตั้ง
อืม อืมอืม
แต่มาร้านพี่เนี่ยคุณฝากกุญแจไว้ได้เราร้านเราอยู่ข้างล่างตึกอยู่แล้วหรือว่าคุณจะฝากไว้กับเซลล์ก็ได้ก่อนที่จะปล่อยเช่าสำหรับของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจัดการเข้าไปติดตั้งทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผู้เช่าก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย
อืมอ๋อนี่คือธุรกิจแรกของพี่เปียกเหรอ
ใช่ครับ
โอ
ก็จ้ริงๆต้องบอกว่าเป็นไอเดียธุรกิจที่เราคิดเพราะว่ามันมี pain point ตรงนี้อยู่นะตอนนั้นพี่ก็ทำงานประจำไปด้วยนะครับมีพนักงานอยู่ที่ร้านเนี่ยแค่2คนกับหุ้นส่วนพี่ที่เขาคอยจะดึงพวกเซลล์เข้ามาเป็น partner ครับ
อืม โอ้ นี่คือธุรกิจแรกเลยเหรอพี่เปียก
ใช่ใช่
แล้วจากตั้งแต่วันที่เริ่มตั้งร้านเนี่ยจนถึงวันที่มีร้านแรกของพี่เปียกเนี่ย
ครับ
กี่เดือนหรือกี่ปี
ต้องบอกว่ามันโตเร็วกว่าที่คิดนะครับเดือนแรกก็ล้านแรกเลย
เฮ้ยจริงเหรอ โคตรเร็วเลยพี่
<laughs> แล้วก็เป็นล้านหยวนด้วยไม่ใช่ล้านบาทนะครับ
ล้านหยวนด้วย
ใช่ใช่ก็คือเป็นรายได้เดือนแรกเนี่ยล้านหยวนแต่ว่าเรา
ตอน
margin ก็ประมาณ5ล้านนะครับเดือนแรกเนี่ยมันโตเร็วกว่าที่คิดโตเกินคาดนะเพราะมันแก้
เออ
pain point เขาได้
อ๋อที่บอกว่าเดือนแรกล้านไม่ใช่ล้านเดียวด้วย5 ล้าน
ใช่ 5ล้าน 5ล้านอยู่5ล้านบาท5 ล้านบาท
5 ล้านหยวน อ๋อล้านหยวนก็คือ5 ล้านบาท
ใช่แล้วก็ถ้าคิดเบ็ดเสร็จเป็นกำไรเนี่ยก็เกินล้านแหละเพราะว่าเราก็มี mark up เข้าไปพอสมควรเพราะเราถือว่าเราขาย service เราไม่ได้ขาย Product อย่างเดียวครับ
อืม โอ้ จบแล้วครับรายการนี้เราคุยเรื่องร้านแรกของพี่เปียก
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วตอนนั้นไปยังไงมายังไงต่อครับแล้วธุรกิจนี้ทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเลยไหม
จริงๆพี่ทำอยู่ได้ประมาณ 5-6 ปีนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยเราทำเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะโตเร็วขนาดนี้เนอะเราแค่เห็น
ครับ อืม
pain point แล้ว เราก็ยังทำงานประจำอยู่ตอนนั้นพี่ก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับแต่พอช่วงแรกเนี่ยมันงานเยอะมากแล้วทีมงานเราก็ไม่ได้มีพร้อมนะครับ
อืมอืม
พี่ทำงานประจำอยู่ได้ประมาณครึ่งปีพี่ก็ออก มา <laughs> มาทำตัวนี้เต็มตัว
อืม อ๋อแล้วก็ทำตัวนี้ต่ออีกประมาณ4-5
นะครับแล้วเราก็
ปีอ่าฮะ
ใช่แล้วเราก็เริ่มขยายเพราะว่าโมเดลมัน
ครับ
proof แล้วนี่ว่าเราทำได้เราก็เลย
อ่าฮะ
copy โมเดลนี้ไปตึกอื่นด้วย
ไปตึกอื่นอ๋อโอเค
ไปตึกอื่นด้วยนะครับแล้วเราก็ขยายธุรกิจเพิ่มอีกก็คือแทนที่คุณจะซื้อเฟอร์นิเจอร์กับเราอย่างเดียวเนี่ยเพราะว่าหลายคนเข้ามาเขาก็จะมีข้ออ้างว่าเอ้ยเนี่ยซื้อเฟอร์นิเจอร์ร้านคุณมันแพงเราบอกว่าเราขาย
อ๋อ อืม
service ใช่ไหมเราก็คำนวณยิวให้เขาดูว่าถ้าเกิดคุณเช่าเร็วขึ้นเนี่ยกี่วันกี่วันคุณได้ค่าเฟอร์นิเจอร์กลับมาตั้งเท่าไหร่ ใช่ไหม
อืม
เราก็เลยปิดประตูคำถามของเขาโดยการเปิดอีกบริษัทหนึ่งครับทำเป็นบริษัทนายหน้าหาคนเช่าให้
อ๋อเหรอ
สมมตินบมาร้านพี่ใช่ไหมพี่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขายเฟอร์นิเจอร์ให้นบบอกว่าโอ๊ยแพงเอางี้
อืม
ถ้าเกิดคุณฝากให้เราปล่อยเช่าด้วยเนี่ยยังไม่ต้องจ่ายเฟอร์นิเจอร์ ถ้าเกิดปล่อยเช่าได้คุณค่อยจ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์บวกกับค่านายหน้าเช่าห้องอีกเดือนหนึ่ง
อืม
สำหรับนบเนี่ยใช่ไหมได้ข้อเสนอแบบนี้เอ้ยไม่มีอะไรต้องเสียนี่หว่า
โคตรวินเลย อืม
สำหรับพี่พี่มีสต็อกพวกเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในสต็อกอยู่แล้วพี่เอามาวางไว้ที่นี่หรือเก็บไว้ในคลังก็เหมือนกันมีค่าเท่ากัน
มีค่าเท่ากัน เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ครับ
โอ
ก็เลยทำให้ปิดการขายได้ง่ายนะครับเพราะเราแก้ทั้ง
้ โอเค
pain point แล้วก็ช่วยเขาในการ ส่งหมายถึงว่าเช่าห้องออกได้ง่ายเพราะว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยพี่เอาเฟอร์นิเจอร์สมมตินบโอเคกับพี่ใช่ไหมภายในอาทิตย์เดียวพี่เอาของเข้ามาติดตั้งให้เสร็จหมดเลย
อืม อืม อืม
แล้วก็ปล่อยเช่าได้เลย
อืม
ก็เลยเป็นรูปแบบที่มันโตเร็วครับ
โอ้ สุดยอด ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะไปได้ดีทุกอย่างถูกไหมแล้วตอนนี้พี่เปี๊ยกยังทำตัวนั้นอยู่ไหมครับ
ครับ ไม่ได้ทำแล้วนะครับต้องบอกว่าไม่ได้ทำแล้วหลังจากที่พี่ทำมาประมาณ5-6ปีเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาพของเศรษฐกิจในประเทศจีนนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออะไรก็คือรัฐบาลเนี่ยมีการควบคุมราคาอสังหาไม่ให้มันเติบโตเร็วจนเกินไปนะครับก็คือมีการควบคุม
อืม
supply ไม่ให้มีตึกใหม่สร้างขึ้นเยอะ พอตึกใหม่น้อยลงธุรกิจเรารูปแบบธุรกิจการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยน้อยลง
อืม อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้มีลูกค้าซื้อซ้ำใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์มันใช้ทีนึงก็3ปี5ปีนะครับตึกหนึ่งพอเสร็จแล้วเขาปล่อยเช่าได้เราก็ต้องไปหาตึกใหม่นะเหมือนทำไร่เลื่อนลอยเนอะ
อืม เออโอเคเข้าใจละ
<laughs> ครับครับ
ซึ่งนั่นคือที่มาแล้วหลังจากนั้นนะครับพี่เปี๊ยกทำอะไรต่อ
แต่จริงๆต้องบอกว่าธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่ได้ปิดไปนะครับก็เราก็เปลี่ยนโมเดลใช่เราก็ไปเปิดร้านเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆแทนนะแล้วเราก็เริ่มขายออนไลน์นะครับเป็นจุดที่ทำให้พี่เริ่มรู้จักกับออนไลน์ของประเทศจีนการทำอีคอมเมิร์ซในประเทศจีน
อ่าฮะ อ๋อก็ยังรันอยู่ ครับ อ๋อ อืม อ๋อ
แต่ว่า พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ท้าทายละนะครับพี่ก็เลยขายหุ้นให้กับ partner แล้วเราก็เลยไปทำธุรกิจอื่น
อืม แต่ว่ามีความน่าสนใจเพราะว่าอย่างผมเนี่ยรู้จักพี่เปียกในฐานะของคนที่เก่งเรื่องอีคอมเมิร์ซมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออีคอมเมิร์ซในจีนซึ่งมันเป็นต้นแบบของอีคอมเมิร์ซไทยเนาะใช้คำว่าอีคอมเมิร์ซไทยปัจจุบันเนี่ยตามหลังจีนสัก10ปีก็คงไม่ผิดเท่าไหร่ก็เลยผมได้ยินเรื่องอีคอมเมิร์ซจากพี่เปียกมาตั้งแต่แรกๆ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นในการเข้าไป
ใช่ใช่
ผมเข้าใจว่าจากธุรกิจที่มัน run ไปได้ตั้ง4-5ปีด้วยอัตราการเติบโตขนาดนั้นเนี่ยเข้าใจว่าคงไม่ได้หยุดที่ล้านหรอก
ครับ
คงไปถึง10ล้านแล้วก็100ล้านเลย
ครับ
ย้อนกลับมาถึงร้านแรกได้ไหมครับผมเข้าใจว่าก้าวแรกสำคัญที่สุด
ครับ ใช่
ดังนั้นช่วยเล่าก่อนจะมาเป็นร้านแรกให้ชัดขึ้นกว่านี้ได้ไหม
ครับ
ในมุมนั้นครับ
พี่ต้องบอกอย่างนี้นะจริงๆการที่พี่ได้ร้านแรกเนี่ย แม้ว่ามันจะได้มาเร็วเนาะแต่ว่าสำหรับตัวพี่เองมันถือว่าช้าในมุมของอายุกว่าเราจะเริ่มไปทำธุรกิจเองตรงนั้นเนี่ย ก็อายุประมาณ28ละ นะเพราะว่าพี่ไปเรียนต่อ2ปีใช่ไหมตอนแรกทำงานที่ประเทศไทยก่อนแล้วก็ไปเรียนต่อนะครับเรียนต่อเรียนจบเราค่อยมาเริ่มทำธุรกิจนะครับสำหรับหลายๆคนที่ดูอยู่เนอะหรือว่าน้องๆสมัยนี้เนี่ยโอ้โหล้านแรกของเขาอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่อายุ20 ต้นๆ10 ปลายๆก็มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่าตรงนั้นเนี่ย
ครับ เออสิบปลายๆยังมีเลยเออครับ
เป็นจุดหนึ่งที่พี่อยากจะเอ่ยถึงเหมือนกันนะครับว่าการที่เราทำงานประจำอย่างเดียวนะพี่คิดว่าล้านแรกจากการทำงานประจำอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยาก
อืมได้ไหมฮะ
ใช่ไหมเพราะว่าการทำงานประจำเนี่ยบางทีเราไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจนว่าเฮ้ยเราอยากจะทำเป้าอะไรใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะมีเงินเก็บเผื่อไว้แต่ว่ามันก็เผื่อจากการทำงานประจำของเราว่าเรามีค่าใช้จ่ายตรงไหนแล้วเรามีเผื่อเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อมาเป็นเงินเก็บแต่เงินเก็บเราก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราจะต้องเก็บให้ได้ล้าน
อืม อืม อืม
ถูกไหมมันก็เลยทำได้ช้านะครับอย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่รู้สึกได้เลยว่าการทำงานของเราใช่ไหมตอนนั้นเราอยู่บริษัทไฟแนนซ์เงินเดือนก็เยอะแต่พอเงินเดือนเยอะ
อืม
มันก็ค่าใช้จ่ายเยอะตามเราก็อยากจะอยู่ที่พักที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เลยทำให้การได้ล้านแรกของการทำงานประจำเนี่ยอาจจะยากใช่ไหม
อืม อืมอืม อืม
ประเด็นที่พี่อยากจะพูดถึงก็คือว่าแล้วก็ต้องย้อนกลับมาว่าแล้วตัวเองอ่ะเราถนัดอะไรหรือเราชอบอะไรใช่ไหมครับเราอาจจะเอาตรงนั้นเนี่ยมาเป็นงานเสริมของเรา นะเพื่อที่อาจจะมีโอกาสเนาะที่เราตั้งเป้าหมายงานเสริมของเราเนี่ยใช่ไหมเราทำควบคู่กับงานประจำแต่ว่าเราตั้งเป้าหมายมันได้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยไองานเสริมของเราจากงานที่เราชอบหรืองานที่เราถนัดเนี่ยเราตั้งเป้าหมายล้านแรกของเรายังไงดีนะ
อืม อืม อืม
ครับ
ก็เหมือนเป็น งาน งานเลี้ยงตัว
อืม
แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือเป็นเหมือนงานเลี้ยงใจที่ไองานเลี้ยงใจมันอาจจะแซงงานเลี้ยงตัวไปก็ได้แต่ตราบใดก็ตามที่เรายัง
ใช่
manage ทั้งสองขาได้ดีมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันก็ไม่เสียหายถ้าจะทำถูกไหม
ครับ ใช่ใช่
อ๋อโอเคในมุมนั้น
ครับผม
เล่าเรื่องตอนที่พี่เปียกทำงานประจำอยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นงานเลี้ยงตัว
อืม
แล้วก็มีงานเลี้ยงใจเนี่ยซึ่งก็คือร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมา
ครับ
ได้ไหมครับตอนนั้นไปไงมาไงทำไมถึงเห็นโอกาสนี้ดีกว่าผมว่ามัน jump to conclusion แหละว่าพี่เปียกมาเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์แต่ว่าณเวลานั้นเอาแบบชีวิตประจำวันเลยอะไปที่บริษัทไฟแนนซ์
อืม ครับ
กดลิฟต์ขึ้นตึกกดลิฟต์ลงตึกแล้วไปยังไงมาไงทำไมถึงได้เห็นโอกาสตรงนั้นดีกว่า
ครับ โอเค เพราะว่า
เออ
pain point ที่พูดถึงเนี่ยเจอกับตัวเองเลย พี่ไปเช่าห้องอยู่แล้วเป็นห้องเปล่า
อ๋อ โอเค
ประเด็นคือเวลาเราจะเข้าไปอยู่ในห้องเปล่ามันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ทางเจ้าของห้องเขาก็ให้งบมาเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ท้ายที่สุดมันก็จะเป็นของเขา
อืม ใช่ อื
ถูกไหมฮะเขาให้งบมาวันนี้เราไปซื้อเตียงวันนี้เราไปซื้อผ้าม่านวันนี้เราไปซื้อนู่นซื้อนี่ปัญหาคือพี่ต้องลางาน
ม
มาวันนี้เตียงมาส่งพี่ลางานไปแล้วมันไม่ได้แป๊บเดียวไง
อืม อืม
เขามาต้องติดตั้งใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ไอ้ผ้าม่านมาติดอีกแล้วต้องลางานอีกแล้วใช่ไหมแล้วบางทีนัดให้เขามาพร้อมๆกันก็ไม่ได้อีก
อ๋อ เออ
มันจะลำบากตรงนี้แหละ
แล้วมันชอบมาไม่ตรงเวลาด้วยพี่
ใช่ ใช่
อ๋อโอเค
ครับ
อ๋อ
นั่นเลยแหละมันก็เลยทำให้พี่เห็น pain point ตรงนี้แต่ว่าสำหรับงานประจำเองต้องบอกอย่างนี้ว่ามันก็ท้าทายมากนะครับสำหรับพี่ตอนนั้นเพราะว่าเราไปอยู่บริษัทเป็นบริษัท
โอเค อืม
international ก็จริงเขาเป็นบริษัทที่เจ้านายพี่เป็นคนไต้หวัน
อืม ครับ
นะแต่ว่าเราพูดภาษาจีนยังไม่แข็งแรงแล้วงานที่เราต้องทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเอกสารภาษาจีนเราต้อง
อืม
research เราต้องทำข้อมูลเกี่ยวกับจีนใช่ไหมฮะ
อืม
ทำให้พี่ต้องใช้เวลาคือตอนนั้นเป็นช่วงฝึกฝนภาษาจีนของพี่อย่างรวดเร็วเลยนะเพราะว่าจำได้เลยกระดาษ
อืม
A4 หมายถึงว่าตัวหนังสือกระดาษ A4 เนี่ยพี่ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งถึงจะอ่านรู้เรื่อง โอ้โหแล้วตอนนั้นนี่ใช้ความพยายามมาก
อ๋อเออเพราะนี้เพราะว่าเออที่จีนมันก็คือภาษาจีนเป็นหลักเลย
ใช่ใช่
โอเค
แต่ว่าประชุมกับเจ้านายเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้
ครับ
ทีมงานพูดภาษาอังกฤษได้ครับ
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเองเห็นแล้วว่านี่คือโอกาส
ครับ
ถูกไหม ตัดเข้ามาประเด็นที่ผมสนใจที่สุดแล้วกันที่เปียกก็คือว่าเรา
ครับ
น่าจะเป็นจุดที่ตัดสินใจยากมากที่จะมีการใส่เข้ามาในเงินก้อนแรก
ครับ อืม ครับ
คือจริงอยู่เห็นโอกาส
ครับ
แต่ว่าการที่เราจะบอกว่าเอ้ยเงินเก็บที่มีเนี่ยอาจจะเก็บได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ละ
อืม
จะเอาไปลงทุนในการเปิดร้านแรกไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่ามัดจำร้านค่าตกแต่งร้านเฟอร์นิเจอร์สต็อกล็อตแรก
ครับ อืม
ผมเข้าใจว่านั่นน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดเลยแล้วกัน
ถูกต้องเลย
ตอนนั้นคิดยังไงแล้วกล้าได้กล้าเสียไหมหรือว่าอะไรหรือเราไปกู้มาตอนนั้นคิดยังไงครับ
ถูกต้องเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าพี่ร่วมหุ้นกับเพื่อนอีกคนหนึ่งคนจีนนะแต่ว่าก็มีถือว่ามีเพื่อนคนอื่นที่มาร่วมลงทุนด้วยแต่ว่าเขาไม่เข้ามาบริหารคือให้ตังค์อย่างเดียวมึงเอาไปจัดการนะครับ
อืม อืม
เงินก้อนแรกเนี่ยเราหลักๆแล้วคือเราเผื่อไว้แค่3เดือนค่าเช่า3เดือนแล้วก็ค่ามัดจำอีกเดือนหนึ่งนะแล้วก็ค่าพนักงานเราก็มีไม่เยอะใช่ไหมครับต้องบอกว่าตัดสินใจตรงนั้นเนี่ยอยู่นานพอสมควรเพราะว่า
อืม อืม
ตอนนั้นเงินเก็บเราก็ต้องเผื่อไว้ด้วยว่าเฮ้ยเราต้องอยู่ที่ประเทศจีนต่อมันก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ
อืม อืม
หลักการของพี่ก็คือว่าเราคำนวณก่อนถ้าเกิดเดือนนึงเนี่ยเราขายได้กี่ห้อง
อืม
มันมีโอกาสที่เราจะไม่ต้องควักเงินเติมเข้าไปใช่ไหมพี่ว่าเรื่องการวางแผนสำคัญเหมือนกันหลายคนเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยเฮ้ยมีตังค์อยากจะเปิดร้านอาหารแต่คุณเคยคิดหรือเปล่าว่าเปิดร้านไปเนี่ยจุดคุ้มทุนที่ทำให้คุณไม่ต้องเติมเงินเข้าไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยบางที
อืม
มันไม่ไหวเหมือนกันนะถ้าเกิดเราเห็นเงินเก็บของเรา
ใช่เออ
มันต้องเอาไปลงทุนลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆกับธุรกิจที่เราทำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าเรื่องการวางแผนในช่วงแรกเนี่ยนะตอนนั้นพี่คำนวณละถ้าเกิดเราขายได้ประมาณ12ห้อง
อ๋อ อืม อืม
เราก็จะเลี้ยงพนักงานค่าเช่าอะไรเราพออยู่ได้ละ ครับ
อ๋อผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันซับซ้อนแล้วก็ยากจนเกินไปเลยจริงๆแต่ที่เปียกบอกว่านี่คือสิ่งที่คำนวณมาก่อน
อืม ใช่ ใช่
ไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าเราทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปตายเอาดาบหน้าเพราะการตายเอาดาบหน้าเนี่ยมันตายเอาดาบหน้าจริงๆเออจริงๆเลย
ใช่ จริงๆเออ ครับ
นี่เป็นข้อคิดได้ไหมผมอยากให้พี่เปียกฝากข้อคิดสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ให้ทุกคนที่ดูอยู่ในเทปนี้ได้ไหมครับพี่เปียกครับ
โอเคก็พี่คิดว่าอย่างนี้ครับการที่เราทำงานประจำเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ เลี้ยงตัวใช่ไหมแต่เลี้ยงใจเนี่ยจริงๆพี่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการเลี้ยงใจเฉยๆนะมันเป็นการ
อืม
ทำบรรลุเป้าหมายสักอย่างหนึ่งในชีวิตของเราที่
อืม มันเป็นการสร้างตัวด้วยอะฮะ
มันเป็นมีโอกาสในการสร้างตัวด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการทำตรงนั้นเราต้องมาจากการวางแผนแล้วก็คิดกลยุทธ์ที่ดีตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเราเห็น
อืม
pain point ของธุรกิจนั้นจริงหรือเปล่าใช่ไหมถ้าเกิดทำโดยที่เราชอบอย่างเดียวแล้วมันไม่ได้ไปแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้าเลยเนี่ย
อืม อืม
พี่คิดว่าสำเร็จยาก
โอ
อืม้
พี่เปี๊ยกผมมีคำถามหนึ่งครับนั่นก็คือผมอยากรู้ว่าสมมุติวันนี้คนที่ฟังอยู่เขาบอกว่าเขาอยากจะมีร้านแรก
อืม
ในมุมมองของพี่เปี๊ยกเองเนี่ยฝากอะไรถึงเขาได้บ้างครับว่าถ้าเขาอยากจะมีร้านแรกเขาต้องมีแนวคิดยังไง
ครับก็อย่างแรกก่อนเลยนะตะกี้พี่พูดไปแล้วว่าจริงๆเราควรจะหาว่าตัวเองถนัดอะไรหรือชอบอะไรนะครับเพราะว่านั่นจะเป็นแรงกระตุ้นให้เราอยากจะมาทำอะไรบางอย่างที่นอกเหนือจากงานประจำ
อืม โอเค
นะครับถ้าหลายๆคนทำงานประจำอยู่เนาะอันที่สองเนี่ยสำหรับคนที่พี่คิดว่าคงจะมีหลายคนนะครับที่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากใช่ไหม
อืม อืม
แต่ก็มีหลายคนที่อยู่ในชีวิตที่สุขสบายอยู่นะครับ แต่พี่อยากจะบอกอย่างนี้ว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเนอะถึงวันหนึ่งเราอาจจะเจอแรงกดดันเราอาจจะเจอ
อืม
pressure เอาง่ายๆสำหรับคนที่เป็นคนโสดอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มมีครอบครัวมีลูกแล้วคุณค่อยมาคิดว่าเฮ้ยตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้นเราอยากจะหารายได้เสริมอาจยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการมีร้านแรกหรอกใช่ไหม
อืม อ๋อ อืม
แค่ว่าเราอยากจะมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยใช่ไหมพอเจอเหตุการณ์กดดันแบบนั้นเราค่อยไปทำตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่ทันแล้ว
อืม อ๋อ
ใช่ไหมครับเราควรจะตั้งคิดไว้ตั้งแต่ตอนนี้ก่อนอ่า
โอเค นั่นคือผมเคยได้ยินเหมือนกันพี่เปียกว่าจริงๆคนเราเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตได้เนี่ยหนึ่งคือกดดันตัวเอง
ครับ
สองคือเจอคนอื่นกดดัน
ครับ
ซึ่งคำว่าเจอคนอื่นกดดันเนี่ยบางทีมันเป็นแรงกดดันแล้วเราก็ดัน unlock ได้พอดีแต่ว่าหลายครั้งพอเจอกดดันหนักๆเข้าเราก็ไปไม่ถูกแล้วก็แตกสลายไปในที่สุด
อืม ใช่ ใช่ครับ
ความกดดันสำคัญจริงๆฮะอยากรู้เผื่อเพื่อนๆเขาอยากรู้กันว่าตอนนี้พี่เปียกทำอะไรอยู่
ครับ โอเค
ตอนนี้ไปไงมาไงเพราะนี่เราไม่ได้ถ่ายกันที่จีนนะเราถ่ายกันที่ไทย
อาใช่ๆ
<laughs> พี่เปียกทำธุรกิจอะไรอยู่ที่ไทยตอนนี้กลับมาไทยแล้วแต่พี่เปียกก็มีครอบครัวที่จีนด้วยพี่เปียกก็ไปไปมาๆอยากรู้พี่เปียกทำอะไรอยู่ที่ไทยเผื่อพี่เปียกจะฝากให้พวกเขาไปติดตามกันได้ครับ
ๆใช่ครับครอบครัวอยู่ที่จีน โอเคครับก็จริงๆตอนนี้มีทำอยู่2บริษัทนะครับบริษัทหนึ่งชื่อว่า
อืม
moomall นะก็เป็นการทำแพลตฟอร์มนะครับที่เราเอาค่าการตลาดแทนที่จะเอาไป
อืม
ยิง ad หรือว่าไปทำอะไรเนี่ยเรากลับคืนกลับให้ลูกค้านะครับโดยที่ถ้าเกิดลูกค้าไปบอกต่อให้เข้ามาซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มเนี่ยลูกค้าเขาจะได้ค่าเอาง่ายๆเข้าใจก็คือค่าคอมมิชชั่น
อืม อืม
นะครับก็เราเป็นการ
อืม
ดึงค่าการตลาดคืนให้สู่ผู้บริโภคนะครับกลไกเป็นแบบนั้น
โอเค อืมก็คือเหมือนกับว่าสมมติผม
อ่า
ไปซื้อสินค้านี้มาของนายกอไก่
ครับ อืม
แล้วผมก็บอกว่ามันดีแล้วเราไปบอกต่อ
อืม ใช่
ลูกค้าคนอื่นผมได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยอ๋อเป็นภาพนั้น
ครับ ใช่ ใช่เป็นภาพนั้นแต่ว่า
โอเคแทนที่แต่ก่อนเราแนะนำคนอื่นเราก็
ไม่ได้อะไร
ได้ก็บริษัทขอบคุณ
ใช่
นะอันนี้เราได้อ๋อนี่คืออันแรกคือหมูมอ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะ
อันแรกเนี่ยเป็นลักษณะแพลตฟอร์มนะครับอันที่สองที่ทำอยู่ชื่อว่าปันได้
ครับ อ๋อปันได้ที่เพิ่งเปิดตัว
ใช่ครับ
ที่มีการระดมทุนที่มีออกแถลงข่าวมีบริษัทใหญ่มาร่วมลงทุนโอเคโอเคอันนี้ทำอะไรนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เนี่ยจริงๆเราก็มองเห็น pain point อย่างหนึ่งนะครับว่าธุรกิจปัจจุบันเนี่ยนะครับเราพึ่งค่าการตลาดโดยการยิง ad มาก
มากมากมากเลยแหละอ่าฮะ
ใช่ไหมฮะมากๆจนเดี๋ยวนี้ค่ายิง ad Facebook หลายคนที่ยิง ad อยู่ก็น่าจะทราบว่าอัตรามันเริ่มต้องใช้เงินมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับบางทีเรายิง
อืม อืม
ad ไปเนี่ยไม่กำไรจากการซื้อจากการขายได้ครั้งแรกต้องไปเก็บ
อืม
lifetime value ของลูกค้าเราต่อนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่จีนที่มันมีโมเดลที่น่าสนใจมากอันนึงก็คือระบบ Affiliate
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับระบบ Affiliate เนี่ยเรามองได้2แบบเนาะก็คือเราหาตัวแทนช่วยขายนะครับหรือว่าจะเป็นให้ลูกค้าบอกต่อนะแต่ว่าปัจจุบันมันยังไม่มีเครื่องมือไหนที่ช่วยตรงนี้ได้เราก็เลยทำเครื่องมือ Affiliate ขึ้นมาตรงนี้ครับ
อืม อ๋อนึกออกนะฮะ อ๋อก็คือเอาง่ายๆว่าสมมุติแทนที่เราจะเสียเงินไปยิง ad ถูกไหม
อืม
เราอาจจะบอกว่ามันอาจจะมีคนหนึ่งที่เขาอาจจะเป็นนักการตลาดอยู่แล้วเป็นนักเขียนคอนเทนต์อยู่แล้ว
อ่า ครับ
อาจจะเป็น influ หรือว่าเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ
ครับ ครับ
ก็ สมัครเป็น Affiliate
ใช่
แล้วก็เอาสินค้าไปบอกต่อใช่ไหมเขาก็ได้ค่าคอมแล้วก็ประหยัดค่าการตลาดอ๋อเป็นภาพนั้นอันนี้คือปันได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ โอเคครับพี่เปียกนั่นคือสิ่งที่พี่เปียกทำอยู่ในไทยในปัจจุบันเนาะก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้ไอเดียจากสิ่งที่พี่เปียกแชร์วันนี้
ครับผม ครับ
แล้วก็เราสัมภาษณ์พี่เปียกกัน2เทปด้วยกันนะครับก็คือเทปนี้ร้านแรกนะครับของพี่เปียกมายังไง แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเทรนด์ในการค้าขายปีหน้า 2023 เป็นยังไงบ้าง พี่เปียกจะมาอัปเดตให้ฟังในฐานะนักธุรกิจที่อยู่ทั้งอีคอมเมิร์ซในไทยแล้วก็ในจีนนะครับก็เป็นเทปหนึ่งที่น่าจะน่าติดตามแล้วก็มีประโยชน์มากๆอย่าลืมไปติดตามกันด้วยอันนั้นในช่องนพพงศธรส่วนตอนนี้นะครับที่คุณฟังอยู่ตรงนี้คือช่องลับตังอย่าลืมฝากกด
ครับ ครับ
subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเรื่องการเงินที่เราจะไปคุยกับคนเก่งๆหรือว่าสัมภาษณ์ร้านแรกของเขาเหมือนอย่างเช่นที่เราสัมภาษณ์พี่เปียกในวันนี้นะครับฟังมาถึงตรงนี้กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างฝากคอมเมนต์กันไว้นะครับเพราะเราจะได้เอามาแลกเปลี่ยนกันอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ผมกับพี่เปียกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ